สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาเจอกันกับ Ao Chayanan อีกแล้วนะคะ ใน YouTube ช่อง Ao Chayanan และ Facebook ละโวยี่สิบเจ็ด ของเรานั่นเองนะคะ ที่นี่ค่ะ PowerBuy สาขา Magabangna แน่นอนค่ะ มาเจอกับโอต้องมีสาระดีๆ มาฝากเพื่อนๆกันนะคะ วันนี้โอจะนำเสนอในการเลือกไดร์จัดเซตทรงตัวนี้ค่ะนะคะ หรือที่เราเรียกว่าไดร์ม้วนนั่นเองค่ะ ว่าจะมีการเลือกอย่างไรในการหาไดร์ม้วนดีๆมาใช้กันนะคะ แต่ก่อนอื่นเลย ขอความกรุณาเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะคะ ใน YouTube Ao Chayanan และ Facebook Page ละโวยี่สิบเจ็ด เพื่อกำลังใจในการหาสาระดีๆมานำเสนอเพื่อนๆคราวต่อๆไปกันด้วยนะคะ กดเลยคุณสมบัติของการเลือกนะคะ ไดร์จัดเซตทรงหรือไดร์ม้วนของเรานะคะ จะแบ่งเป็นสี่ลักษณะค่ะ ลักษณะที่หนึ่งนะคะ คืออุปกรณ์พ่วงหรืออุปกรณ์ที่ใช้ในการเปลี่ยนหัวนะคะ จะมีมาในลักษณะตั้งแต่หนึ่งหัว สองหัว สามหัวถึงหกหัวกันเลยทีเดียวนะคะ ในแต่ละรุ่นก็จะแตกต่างกันนะคะ ปัจจัยที่สองนะคะ จะเป็นในเรื่องของสารเคลือบต่างๆค่ะ คือสารเคลือบที่มาพร้อมกับตัวเครื่องนั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นเซรามิก ทัวมารีน ไอออนิก นะคะ แล้วปัจจัยต่อไปจะเป็นปัจจัยที่สามที่ว่าด้วยเรื่องของกำลังวัตต์หรือแรงลมนั่นเองนะคะ ก็จะมากันตั้งแต่ แปดร้อยห้าสิบ วัตต์ เก้าร้อยห้าสิบ วัตต์ หนึ่งพัน วัตต์ และ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์ตามลำดับค่ะ อีกหนึ่งปัจจัยปัจจัยที่สี่ที่ลูกค้ามาถามกันบ่อยมากเลยนะคะ ก็คือลักษณะและคุณสมบัติการใช้งานของแต่ละรุ่นนะคะ จะแยกอย่างนี้ค่ะว่าเป็นแบบธรรมดาและแบบกึ่งออโต้ ซึ่งกึ่งออโต้ยังไงคะ มีปุ่มที่เราสามารถจะบังคับซ้ายขวาได้นั่นเองนะคะ งั้นเราไปแยกดูในแต่ละรุ่นกันเลยดีกว่า ไดร์ม้วนนะคะหรือไดร์จัดเซตทรงนะคะเหมาะกับผู้ที่ต้องการที่จะไดร์ขณะผมเปียกนะคะแล้วก็มีหวีนะคะ หวีไปพร้อมกับการไดร์แห้งนะคะ สำหรับไดร์ม้วนนะคะจะเหมาะกับคนที่ผมสั้นนะคะต้องการปลายงุ้มผมประบ่านะคะแล้วก็ จะใช้งานแตกต่างกันในลักษณะอุปกรณ์พ่วงที่ให้มาด้วยในลักษณะเช่นนี้นะคะก็จะแตกต่างกันในแต่ละรุ่นสำหรับรุ่นนี้นะคะเป็น แบรนด์ Orbit นะคะรุ่น เอช เอ บี หกศูนย์ศูนย์ นะคะความแรงวัตต์อยู่ที่หก เก้าร้อยห้าสิบ วัตต์นั่นเองนะคะความแรงก็จะ ประมาณนี้ค่ะ นะคะเวลาใช้ก็ หวีเลยค่ะหวีปกติเลยค่ะ ใช้ไปนะคะ อย่างนี้นั่นเองนะคะอันนี้อย่างนี้เลยค่ะ เป็นความแรง เก้าร้อยห้าสิบ วัตต์นั่นเองนะคะ หลักๆแล้วนะคะไดร์ม้วนของเราก็จะมีนะคะความแรงอยู่ที่ สองระดับนะคะระดับหนึ่งค่ะ นะคะก็จะประมาณนี้ ค่ะระดับสองค่ะ นะคะ ยิ่ง แรงก็จะความร้อนก็จะสูงขึ้นนะคะ แล้วถ้าเรานะคะต้องการที่จะนะคะปกป้องเส้นผมความร้อนไม่ร้อนมากนะคะเราก็จะมีปุ่มนะคะบางรุ่นนะคะเป็นสัญลักษณ์นะคะเหมือนสัญลักษณ์ของของความเย็นนะคะของความเย็นเหมือนเกล็ดหิมะแบบนั้นนะคะอันนั้นความร้อนจะไม่ร้อนมากจะช่วยปกป้องเส้นผมของเรานะคะส่วน Orbit เอช เอ บี หก ศูนย์ศูนย์ รุ่นนี้นะคะจะมีปุ่มที่ เขียนว่า Care นะคะเพียงแค่ เปิดแล้วกดขึ้นไปนะคะความร้อนก็จะพอเหมาะในการที่จะช่วยเราปกป้องเส้นผมจากความร้อนนั่นเองนะคะนี่คือรุ่นแรกนะคะที่เรานำมา แนะนำเพื่อนๆกันนะคะในประเภทของไดร์ม้วนนั่นเองค่ะ สำหรับ Orbit รุ่นนี้นะคะมาพร้อมกับหัวเปลี่ยนนะคะทั้งหมด หก หัวเปลี่ยนด้วยกันนะคะใช้คุ้มค่ามากเลยค่ะกับราคา หนึ่งพัน ต้นๆเท่านั้นเองนะคะวิธีการเปลี่ยน ก็ง่ายนิดเดียวค่ะ ก็จะ นะคะ ออกมาแบบนี้นะคะ ถ้าต้องการจะไดให้เสมือนนะคะ ไดที่เราใช้เป่าแห้งทั่วไปที่เราเห็นในคลิปแรกๆที่นำมาเสนอเพื่อนๆกันนะคะ ก็คือหัวไดแบบนี้ เป็นหัวไดกระจายลมค่ะ ก็แค่เสียบเข้าไปนะคะ แล้วก็ เป่า ค่ะ นะคะ ในไดม้วนนะคะ ในไดม้วนแทบทุกรุ่นจะมีหัวกระจายลมแบบนี้มาให้ด้วยในเซตค่ะ มาถึงรุ่นถัดไปค่ะ ตัวนี้จะเป็นแบรนด์ Remington นะคะ รุ่น เอ เอส เจ็ดศูนย์ห้าหนึ่ง นะคะ กำลังไฟอยู่ที่ หนึ่งพัน วัตต์ค่ะ สิ่งที่เพิ่มเข้ามามากกว่ารุ่นเมื่อสักครู่นี้นะคะ คือมีเซรามิกทัวมารีนและไอออนิกนะคะ ประจุลบนั่นเองนะคะ จำได้ไหมคะที่เราอธิบายไปเมื่อตอนวิธีการเลือกซื้อไดร์นะคะ เป็นประจุลบเติมเข้าเส้นผมเพื่อนะคะ ลดปัญหาไฟฟ้าสถิตทำให้เกิดผมชี้ฟูและแห้งกรอบนั่นเองนะคะ ตัวนี้ช่วยได้มากเลยค่ะนะคะ กับ เอ เอส เจ็ดศูนย์ห้าหนึ่ง มาพร้อมกับกำลังวัตต์อยู่ที่ หนึ่งพัน วัตต์นะคะ ตัวนี้จะมาใน สาม นะคะ สาม เอ่อ สี่หัวเปลี่ยนสินะ <laughs> ประทานโทษค่ะ สี่หัวด้วยกันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองความแรงกันดีกว่านะคะ ว่าความแรงของวัตต์กับไดร์ม้วนของเราเนี่ยนะคะ หนึ่งพัน วัตต์จะแรงแค่ไหนนะคะ ระดับจะมี สอง ระดับนะคะ นี่ระดับที่หนึ่งค่ะ นี่ระดับที่หนึ่งค่ะ ก็จะประมาณนี้ นะคะ ระดับที่หนึ่งค่ะ ตัวนี้ระดับที่สองค่ะ นะคะ แล้วก็มาพร้อมกับนะคะ ตัวฟังก์ชันนะคะ ปกป้องเส้นผมนะคะ เห็นไหมคะ เมื่อสักครู่นี้ Orbit รุ่น เอช เอ บี หกศูนย์ศูนย์ นะคะ จะเขียนว่า Care นะคะ แต่ว่ารุ่นนี้จะให้เป็นสัญลักษณ์ของหิมะแบบนี้นะคะ หิมะเหมือนเอ่อบนต้นคริสต์มาสเลยทีเดียวเชียวนะคะ เช่นกันค่ะ ใช้เหมือนกันค่ะ เร่งความร้อนนะคะ แล้วก็ กดปักไปที่แขนนะคะ จากที่ร้อนๆอยู่นะคะ ก็จะลด เอ่อ ความร้อนก็จะเบาลงนะคะ เป็นการถนอมเส้นผมอีกวิธีหนึ่งนั่นเองนะคะ แล้วส่วนวิธีการเปลี่ยนค่ะ เช่นกันค่ะนะคะ กดตัวนี้เปลี่ยนปึ๊บ ค่ะ แล้วก็ เข้าไปนะคะ จะประมาณนี้นะคะ นี่ก็จะเป็นในส่วนของ Remington เอ เอส เจ็ดศูนย์ห้าหนึ่ง ที่มาพร้อมกับกำลังวัตต์ หนึ่งพัน วัตต์นั่นเองค่ะ ผ่านไปแล้วนะคะ สองรุ่นสำหรับไดร์ม้วนไดร์จัดเซตทรงของเรา มาต่อกันเลยดีกว่านะคะกับรุ่นที่สามของไดร์ม้วนของเรานะคะ คือเจ้านี้ค่ะ Remington เอ เอส หนึ่งสองสองศูนย์ นะคะ มากับกำลังกำลังวัตต์อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์กันเลยทีเดียวนะคะ แน่นอนค่ะว่าความแรงของเขา จะเป็นความแรงที่ตอนนี้นะคะ สูงสุดแล้วสำหรับไดร์ม้วนนะคะ คือ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์นั่นเองนะคะ ตัวนี้มากับ เซรามิกนะคะไอออนิกนั่นเองนะคะ เหมือนอรุ่นเมื่อสักครู่นี้นะคะ แต่เป็นไอออนิก เซรามิกนะคะ แน่นอนค่ะ มาด้วยกัน สาม ระดับนะคะ ตัวนี้จะไม่มีฟังก์ชันที่ให้เรานะคะ กดถนอมเส้นผมนะคะ นะคะ แต่จะเป็น สาม ระดับความร้อนนั่นเองนะคะ คือนี่คือความร้อนที่หนึ่งค่ะ นี่ความร้อน นะคะ ความแรงระดับหนึ่งนะคะ อันนี้ความแรงระดับสองโอ้โหแรงมากค่ะ ตัวนี้แรงมากเลยนะคะ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์ ค่ะ ส่วนฟังก์ชันต่อไปคือฟังก์ชันที่สามค่ะ โยกจากคำว่า care แล้วก็ตัวสัญลักษณ์ของหิมะนะคะ ย้ายมาเป็นฟังก์ชันที่สามตัวนี้นะคะ ความแรงระดับสาม นะคะ ความแรงสูงสุดค่ะ หมายถึงลมแรงสูงสุดนะคะ แต่ความร้อน อุ่นค่ะ ใช้สำหรับปกป้องเส้นผมนั่นเองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นรุ่นนะคะ Remington เอ เอส หนึ่งสองสองศูนย์ นั่นเองนะคะ แน่นอนค่ะ ราคาก็จะขยับตามรุ่นนะคะ อย่างที่เอามานำเสนอเพื่อนๆนั่นเองนะคะ ตัวนี้นะคะมากับหัวเปลี่ยนถึง ห้า หัวกันเลยทีเดียวค่ะ นะคะ ห้า หัวสำหรับรุ่นนี้นะคะ จะมีสำหรับตัวยกโคนมาให้ด้วยนะคะ ใช้กันยังไงนะคะ เดี๋ยวเปลี่ยนให้ดูเลยดีกว่า นะคะ ก็จะใช้ในการยกโคนค่ะ แบบนี้ ยกโคน นะคะ ถ้าเป็นโคนตรงนี้ก็ ใช้ศอกยกโคนนะคะ ยกโคนตรงนี้ก็ได้นะคะ หวียกโคนแบบนี้ก็ได้ค่ะ หรือผมที่ดัดมานะคะ ปิดกัน หรือผมที่ดัดมานะคะ ดัดลอนมาเราก็ใช้ตัวนี้ นะคะ สางออกไป นะคะ เพื่อให้ได้ ลอนผมที่ใหญ่ขึ้นนะคะ แล้วก็แลดูเป็นธรรมชาติเซ็กซี่นิดนึงนะคะอ่ะหัวต่อไปที่อยากแนะนำกันเลยนะคะ คือ หัวม้วนค่ะ เจ้านี่นะคะ ใช้งานยังไงมาดูกันเนาะ เปลี่ยนเข้าไปเลย นะคะ ม้วนไปเลยค่ะ นะคะ แล้วก็เปิด นะคะ เมื่อเรามั่นใจว่าได้ลอนอย่างที่เราต้องการแล้วนะคะลอนเนี่ยขึ้นอยู่กับสภาพผมในแต่ละบุคคลนะคะ บางคนนะคะลอนขึ้นยากมากก็ต้อง นานหน่อยนะคะ ต้องดูสภาพผมและความแข็งแรงของเส้นผมด้วยนะคะ สำหรับคนที่ดัดผมมานะคะ ก็จะมีเอ่อเขาเรียกว่าเชื้อผมที่มาจากน้ำยาดัดผม นี่ก็จะเป็นลอนได้ง่ายหน่อยนะคะ พอได้ที่แล้วนะคะ ปิดค่ะ แล้วก็หมุนปุ๊บนะคะ ก็จะได้ลอนประมาณนี้ นะคะ เนื่องจากว่าโอ้ทำลอนมาแล้วนะคะ มันก็เลยได้ลอนที่ง่ายหน่อยนะคะเนี่ยค่ะ ถ้าเราใช้ที่ม้วนผมมาแล้ว ผมที่ม้วนก็จะแน่นๆหน่อยนะคะ ไดร์ม้วนเนี่ยจะช่วยสางแล้วก็ปรับความพลิ้วไหวได้ดีทีเดียวค่ะ ส่วนรุ่นนี้นะคะ หัวแบบนี้นะคะที่ เป็นเหมือนเอเลี่ยนนิดนึง <laughs> เป็นเหมือนแบบทรานส์ฟอร์เมอร์นิดนึงนะคะ ก็จะ หดเข้าหดออกนะคะสำหรับซี่หวีแบบนี้นะคะ ก็เก๋ไก๋สไลเดอร์พร้อมทั้งใช้งานง่ายนะคะ นี่ก็จะเป็นรุ่นที่สามแล้วเนาะเดี๋ยวตามไปดูรุ่นท็อปที่อยากแนะนำรุ่นต่อไปกันเลยดีกว่า มาถึงรุ่นสุดท้ายกันแล้วนะคะกับไดร์ม้วนหรือไดร์จัดเซตโซนที่เรานำมาฝากเพื่อนๆกันในวันนี้เนาะนี่เลยค่ะเจ้านี่ ปุ้งนะคะ Remington เอ เอส แปดแปดหนึ่งศูนย์นะคะ Auto Curler นั่นเองนะคะเป็น ไดร์ม้วน อัตโนมัตินั่นเองนะคะ อัตโนมัติยังไงนะคะเรามาดูกันดีกว่านะคะ ตัว เอ เอส แปดแปดหนึ่งศูนย์ Remington รุ่นนี้นะคะมาพร้อมกับสามระดับความ แรงหรือฟังก์ชันสามระดับนั่นเองนะคะแน่นอนค่ะเหมือนรุ่นที่สามเมื่อสักครู่นี้นะคะก็จะมีความแรงระดับที่หนึ่งค่ะ นะคะระดับที่สองค่ะว้าวแรงมากนะคะตัวนี้มากับกำลังวัตต์ หนึ่งพัน วัตต์นะคะน้อยกว่ารุ่นเมื่อสักครู่นี้นิดหน่อยนะคะเพราะรุ่นเมื่อสักครู่นี้ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์ส่วนรุ่นนี้นะคะ Auto Curler กำลังวัตต์อยู่ที่ หนึ่งพัน วัตต์นะคะแล้วก็ลำดับ ตัวนี้นะคะเป็นตัว ปกป้องเส้นผมนั่นเองนะคะตัว C นี้ก็คือ care นะคะก็คือปกป้องเส้นผมของคุณนั่นเองนะคะดูแลเส้นผมของคุณกับสัญลักษณ์ care ตรงนี้นะคะ แล้วก็เราสามารถที่จะเลือกหมุนซ้ายนะคะหรือหมุนขวากันได้เลยนะคะมาเดี๋ยวเรามาลองใช้งานกันดีกว่า อันนี้นะคะโอ้ ม้วนมาบ้างแล้วนะคะจากเครื่องม้วนผมอัตโนมัติ ซี ไอ หกศูนย์หก รุ่นโปรดของโอจำได้ไหมคะที่ลองตามไปดูรีวิวก่อนหน้านี้นะคะกับที่ม้วนผมอัตโนมัติ ซี ไอ หกศูนย์หก ก็จะได้ลอนประมาณนี้นะคะโออยากให้ได้ลอนหลวมๆผิวๆแบบนี้นะคะตัวนี้ใช้ได้ดีเลยค่ะอ๋อมาอธิบายถึงคุณในลักษณะของเขาก่อนดีกว่า เอ เอส แปดแปดหนึ่งศูนย์ Remington รุ่นนี้นะคะมาพร้อมกับกำลังไฟ หนึ่งพัน วัตต์ค่ะ เขาพิเศษยังไงแน่นอนค่ะเหมือนไดร์เป่าผมและนะคะผลิตภัณฑ์อื่นๆที่ในกลุ่มของเคราตินนะคะตัวนี้เคลือบเคราตินและอัลมอนด์ค่ะลักษณะและ character เส้นผมจะออกมานะคะมันเงามีน้ำหนักเหมือนเคลือบเคราตินมาอย่างไงอย่างนั้นเลยนะคะมาเริ่มต้นกันเลยดีกว่า เราก็เอาช่อผมที่เราต้องการที่จะ ไดม้วนนะคะ ใส่เข้าไปโอ้จะม้วนเข้าเนาะ ก็ นะคะ เปิดเครื่องเลยค่ะ โอ้ไปที่ความแรงสูงสุดเลยนะคะ แล้วก็ หมุนเข้า อ๋ออันนี้หมุนออก นะคะหมุนเข้าไปเลย นะคะ ปุ้งแล้วก็รอสักพักนึง ตัวนี้สะดวกค่ะ เหมาะสำหรับคนที่ชอบเทคโนโลยีของไดร์เป่าผมเป็นเป็น แกดเจิตนะคะ ชิ้นโปรดของคุณผู้หญิงเลยทีเดียว พอเรามั่นใจแล้วว่า สภาพเส้นผมของเรามัน ม้วนงอ <laughs> นะคะ เป็นลอนได้ที่แล้วนะคะ เราก็ หมุนออกเลย นะ ลอนจะได้ผิวสวยกันเลยทีเดียวนะคะ ลองใหม่นะคะ อันนี้ลอนเดิมนะคะ ก็แค่รอค่ะ ยังไงแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ ช่องชัย Ao Chayanan ใน YouTube แล้วก็ เพจ Facebook Page นะคะ เลโวยี่สิบเจ็ด เพื่อเป็นกำลังใจให้โอด้วยนะ
Okay.
อ่า เดี๋ยวอีกข้อหนึ่งข้างหลัง ก็รวมๆกันเลยนะคะ พอละ พอหมุนออกปุ๊บ อ่า ก็จะได้ประมาณนี้ เสร็จแล้วค่ะ สำหรับลอนผมนะคะ ใหญ่ๆหลวมๆเซ็กซี่นิดนึง เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับรุ่นนี้นะคะ เอ เอส แปดแปดหนึ่งศูนย์ ของเรามาด้วยกันนะคะสาม หัวนะคะสามหัวเปลี่ยนนะคะมีหัวนะคะสำหรับยกโคนนะคะสางได้นะคะแล้วก็ หัวม้วนเบอร์ใหญ่นะคะเบอร์ กลางนะคะเบอร์ใหญ่นะคะจะมีในส่วนของหวีสางนะคะที่เป็นซี่แล้วก็เป็นปุ่มๆอย่างนี้มาให้ด้วยนั่นเองค่ะ ส มหัว Character ของผมกับ Remington รุ่น เอ เอส แปดแปดหนึ่งศูนย์ Auto Curler รุ่นนี้นะคะ สุดท้ายแล้วค่ะสำหรับนะคะไดร์ม้วนที่โอนำมาฝากในวิธีการเลือกซื้อไดร์ม้วนหรือไดร์จัดเซตทรงนั่นเองนะคะยังไงแล้วหวังเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับสาวๆนะคะที่ต้องการนะคะไดร์ม้วนดีๆสักเครื่องแต่ไม่รู้ว่าจะซื้อแบบไหนดีนะคะ น่าจะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนนะคะสำหรับคลิปนี้ ทำในสิ่งที่อยากให้ผู้อื่น ปฏิบัติต่อเราและละนะคะกับสิ่งที่ไม่อยากให้ผู้อื่นปฏิบัติกับเราสังคมของเราโลกของเราก็จะดีขึ้นในทุกๆวันแล้วค่ะฝากด้วยนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ